สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน สี่ ประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mg5 หนึ่งจุดห้า X Turbo Sunroof เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นแค่ สองหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทเองนะ ใครกำลังมองหารถเครื่องเทอร์โบเบนซินนะคะ แล้วก็มีซันรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ Mg ห้า หนึ่งจุดห้า X Sunroof Turbo เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นแค่ สองหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทเองนะ รถสวยค่ะ ขับดีน่าใช้มากๆเลยค่ะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วย ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ airbag abs กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะ น่าใช้ค่ะ ได้เครื่องเทอร์โบด้วย เครื่องแรงขับดีขับมันสุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ นี่มีสเกิร์ตรอบคันด้วยค่ะ คุ้มนะคะ เครื่องแรงสุดๆเลยนะ เพราะเป็นเครื่องเทอร์โบค่ะ น่าใช้ค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วย ขับดีสุดๆเลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดาน สี่ ประตูเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้เทอร์โบ มีซันรูฟอีกต่างหากนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ body สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ คันนี้หน้าเครื่องค่ะ เทอร์โบ พันห้าร้อย นะคะ เบนซินค่ะ สภาพดีค่ะ เครื่องเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะคะ Mg ห้า หนึ่งจุดห้า X Turbo Sunroof เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะพิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ